สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาว คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมของชาวลัคนาราศีมีนในด้านความรัก นะครับ ว่าความรักในเดือนนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ความรักของคุณเนี่ยนะในเดือนนี้นะครับก็ต้องอดทน นะ แล้วก็อย่าลุ่มหลงมัวเมาอะไรมากจนเกินไป นะครับ เพราะว่ามันไม่เป็นผลดีนะครับ ต่อสุขภาพร่างกายของดวงชะตาของคุณ นะครับ ความรักของคุณเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ คนที่มีครอบครัวแล้วนะ คุณก็ต้องระมัดระวังในสิ่งที่คุณอาจจะไปทำอะไรนะครับ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง หรือนอกลู่นอกทางหรือความเข้าใจผิด นะครับ ดาว คู่ครองก็คือดาวพุธนะครับ จะโคจรก็คือในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปอยู่ที่ในภพสัตว์ช้าเป็นพินทุบาท นะ หมายถึงคู่ครองมีเกณฑ์การออกสังคมบ่อยติดต่อพบปะเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่น นะครับ จึงทำให้ชาวราศีมีนนะครับ คืออาจจะมีความหึงหวง หรืออาจมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นได้ นะครับ อยากรู้อยากเห็นว่าเอ๊ะจะเป็นอย่างไร น่าอยู่ที่ไหนแล้วคุยอะไรกับใคร นะครับ คุณก็มีความหวังในเรื่องความรักของคุณนะ ซึ่งจะให้ประสบผลความสำเร็จและคุณก็คิดที่จะสร้างฐานะครอบครัวให้มีความมั่นคง ให้มีความเป็นปึกแผ่นเพิ่มมากขึ้น นะครับ แต่คุณก็อาจจะมีความกังวล นะครับ เนื่องด้วยที่คนรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยซื่อสัตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องความเข้าใจผิด ในสิ่งต่างๆนะ ก็ต้อง อ่าระมัดระวังรอบคอบให้ดีนะครับ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับ ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน นะครับ ในคนโสดนะบอกได้เลยนะ คือคุณอย่าคาดหวังในเรื่องความรัก มันจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิด นะครับ ในดวงชะตาคุณเนี่ยคุณจะมีความผิดหวัง นะครับ อกหักอย่าง เขาเรียกว่าไม่ทันตั้งตัวเลย นะครับ จะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ส่งผลในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับ หรือดวงชะตาบางคนถ้าคุณคบหากัน มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะดีต่อกันบ้าง นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดหรือปรารถนา ในด้านความรัก ดาวพุธเนี่ยนะครับ อยู่ในภพสัตว์ช้าเนี่ยเดี๋ยวพอประมาณช่วง ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวพุธจะเดินมนเข้าสู่ในภพพันธุ นะครับ ดาวพุธเนี่ยไปเจอกับดาวราหูเนี่ยแล้วมันอยู่ในภพพันธุเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเนี่ย คือบางทีคุณระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าอาจจะมีผู้ใหญ่นะนั่นคือคำตอบ ว่าความรักของคุณเนี่ยนะครับมันจะ ประสบผลความสำเร็จหรือไม่ จะไปด้วยกันได้หรือไม่ นะครับผู้ใหญ่จะอนุญาตหรือเปล่า อันเนี้ยสำคัญ นะครับคำตอบก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ นะว่าความรักของคุณนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็เอาใจช่วยนะชาวลัคนาราศีมีน นะครับก็ขอให้อยู่ในศีลในธรรม นะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตาแต่ความรักในเดือนนี้เนี่ยมันมันไม่ค่อยราบรื่นนัก นะครับก็ให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยทำใจไว้ส่วนหนึ่งด้วย ในด้านความรักของคุณนะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ